สวัสดีครับพบกับเซลล์ร้อยล้านนะครับคอนเทนต์นี้ก็จะเป็นคอนเทนต์เตือนภัยละกัน เพราะว่าตอนนี้เป็นกระแสอย่างมากเลยนะครับตั้งแต่คุณอาจารย์เบียร์นะคนตื่นธรรมนะกับเรื่องหมอดูเรื่องความเชื่ออะไรอย่างเงี้ย ก็ คิดว่าความจริงก็คือความจริงนะครับตามหลักเหตุและผลนะครับมันก็เลยเชื่อมโยงกับคอนเทนต์ที่ผมจะพูดวันนี้ คือวิธีสังเกตคน ว่าไอ้คนไหนเนี่ยแม่งมิจ นะมิจฉาชีพ หรืออารมณ์ตัวปลอมก็ได้นะครับ ถ้าเป็นศัพท์ในวงการของพวกผมเนี่ย lobbyist ตัวปลอมดีกว่า partner ตัวปลอม ไอ้พวกกระจอกอ่ะไม่ใช่ของจริงเนี่ยเสียเวลานะครับอันนี้ไม่ได้แบบ จะว่าด่าก็ได้นะเพราะว่าผมก็เจอมาเยอะนะครับโดยเฉพาะเรื่องเซลล์อ่ะมันเป็นอะไรที่แบบ แต่ละคนเนี่ยมันสามารถอ้างได้นะครับหรือว่า โชว์หรือโม้เรื่องของความเก่งความเทพอย่างเงี้ยเรื่องการหา connection เรื่องของการหาลูกค้า อะไรอย่างเงี้ยแต่พอทำเข้าจริงๆเนี่ยก็ทำไม่ได้นะครับ ผมก็เลยอยากจะมาเตือนเรื่องแบบนี้แล้วก็อ่านคนครับเพราะว่าสิ่งที่สำคัญสำหรับเราที่สุดอ่ะมันคือเรื่องเวลานะครับ นะ ยุคนี้เนี่ยต้องบอกว่าคนเรามันเชื่อกันง่ายโดยเฉพาะจากเปลือกอ่ะ คุณเนี่ยต้องมีนิสัยที่ขี้เสือกไว้ก่อนขี้สงสัยนะครับ ผมจะบอกเลยว่าสังเกตง่ายมากคนที่มันแบบ เข้าข่ายจะหลอกลวงได้หรือมิจนะ คือเปลือกเนี่ยมันจะอาบไปด้วยแบรนด์เนมแบบเต็มขั้นคือไม่ผิดนะครับคนรวยจริงที่แบบ ตัวลายเต็มๆแบบโอ้โหแบรนด์ตั้งแต่หัวจดตีนเนี่ย รวยจริงก็มีเยอะนะใส่นาฬิกาปาเต้ หมวกกุชชี่เสื้อหลุยส์วิตตองอะไรของแม่งอ่ะคือทุกอย่างเต็มเนี่ยแต่ขอแค่ว่าไอ้ที่ขี้เสือกหมายความว่าคุณต้องเช็คว่าที่มารายได้มันมาจากไหนให้ได้ โอเคไหมอย่างแรกอ่ะเรื่องนี้แม่งโคตรสำคัญนะ คือ คนเราเนี่ยมันจะรวยมากอ่ะส่วนใหญ่มันต้องมีบริษัทเป็นของตัวเองอยู่แล้วนะครับจดทะเบียนเสียภาษีถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยส่งงบการเงินซึ่งเราดูได้ง่ายมากในวันนี้จะมีเว็บหนึ่งชื่อ Credenz เนี่ย คุณก็แค่แบบไปเอาชื่อบริษัทเนี่ยที่เขาว่าอ้างอะนะว่าเขามีบริษัทของตัวเองใช่ไหมแล้วก็ไปใส่ดูแล้วก็เสิร์ชดูงบการเงินแม่งเลย นะครับคือถ้างบการเงินแบบ แม่งแปลกมากอ่ะคือมึงมีรถซูเปอร์คาร์มีรถสปอร์ตอ่ะมีบ้านหลังละ20-30 ล้านอย่างเงี้ยหรือว่าแบรนด์เนมเต็มเนี่ยงบการเงินนะคนซื้อรถเป็นเกือบหลายๆอย่างเนี่ยเป็น10 ล้านเนี่ยงบการเงินมันต้องเกิน50 ล้านหรือจะแตะ100 ล้านนึกภาพไหมจากกำไรที่ได้อ่ะ GP อ่ะ 20% เนี่ยมันต้องประมาณต่อปี20 ล้านอย่างเงี้ยซื้อได้นะหรือว่าปีละ10 ล้านก็ซื้อได้นะครับจะซื้อผ่อนซื้อสดอะไรก็ช่างเถอะแต่ว่ารายได้ขนาดนั้นน่ะซื้อได้นะครับแต่บางบริษัทหรือบางคนเนี่ยคือ ตัวเลขอ่ะส่งงบมันอาจจะแค่หลักล้านต้นๆน่ะไม่ถึง10 ล้านอย่างเงี้ย คำถามคือมึงไปเอาเงินมาจากไหน นะครับมันก็ต้องมีความเทาอยู่แล้วนะคือกลุ่มเนี้ยผมก็จะมองเป็นอีก tier หนึ่งว่าแบบเฮ้ย คือกูก็ ไม่ได้อยากจะอะไรกับมึงนะแต่กลุ่มเนี้ยมันดูง่ายมากคือตัวธุรกิจเนี่ย เราจะไม่รู้เลยว่าสรุปมันทำอะไรกันแน่ นะครับเพราะงั้นเนี่ยจะเห็นว่าเพื่อน หรือว่าคนที่เทาๆอ่ะทำเว็บพนันอะไรอย่างเงี้ยกลุ่มที่จะทำเรื่องพวกเนี้ยคือมันจะไม่รู้ไงว่าหลักๆแม่งทำอะไรเหมือนที่ดาราที่แม่งโดนจับไปอ่ะก็คือแบบเฮ้ยจู่ๆมึงรวยมึงแบบนู่นนี่นั่นส่วนใหญ่ถ้าได้เงินจากการทำอะไรแบบเนี้ยเขาจะรีบฟอกด้วยการแบบซื้อ asset นะหรือซื้อสินทรัพย์ เอาภาษาชาวบ้านแม่งก็ซื้อที่ซื้อรถซื้อหาซื้อเหวอะไรก็ได้อะที่มันแปลงสภาพแต่ว่าง่ายสุดก็คือรีบทำธุรกิจอะไรสักอย่างนึงอะที่ลงเงินได้เลยนะครับลงเงินได้เยอะๆมันก็จะเป็นพวกร้านอาหารห้องอาหารอย่างเงี้ยโอมาคาเสะเงี้ยบางที่อะ ผับอย่างเงี้ยผับเนี่ยตัวทำตัวปั่นเลย นะครับเพราะว่ามันใช้เงินได้เลยนะครับแล้วก็มันคาดหวังผลกำไร พอประมาณนะอย่างเช่นแบบผับเนี้ยคือทำถ้ามันปังขึ้นมาเนี่ยลงเงินไปได้เยอะเนี่ยมันได้คืนอ่ะค่อนข้างไวนะครับหรือซื้อคอนโดอย่างเงี้ยซื้อคอนโดเนี่ยสามารถซื้อสดได้เลย นะก็ต้องบอกว่ามันเป็นอะไรที่ เกินคนธรรมดาจะทำได้อะ อย่างโครงการหมู่บ้านเนี่ย แถวแถวบ้านผมเนี่ยเขาเรียกโครงการจีนเทาอย่างเงี้ยคือมันมีแต่คนจีนที่แบบโอ้โหแบบมึงเอาเงินมาจากไหนอ่ะนะแต่อันนั้นมันเป็นต่างชาตินะมันอาจจะทำแล้วรวยของมันนะแล้วก็มาที่นี่นะครับเพราะงั้นอย่างแรกอ่ะคือคนที่เช็คหรือหาไม่เจอจริงๆว่ามันทำอะไร นะครับ และธุรกิจส่วนใหญ่อ่ะ จะเป็นธุรกิจที่มาใหม่มาก คืออย่างเปิดร้านขายหอยอะไรเงี้ยคือเฮ้ยมึงเปิดมาปี2ปีเนี่ยแต่มึงขับรถสปอร์ตแล้วเนี่ยคือ มันดูก็รู้อะว่าแบบเฮ้ยก่อนหน้าเนี้ยยิ่งถ้า อันที่สองนะต้องดูอีกก็คือเรื่องชาติกำเนิดชาติตระกูลนะต้องขออนุญาตจริงคือมันต้องเสือกอะเฮ้ยบ้านมึงรวยก่อนหรือเปล่าวะคือถ้าไม่รวยอะตัดไปนะ บ้านรวยอยู่แล้วก็อีกเรื่องนึงแต่บ้านยังไม่รวยเนี่ยจู่ๆพรวดพรวดมาในรุ่นเดียวเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แบบมันต้องใช้ความพยายามพอสมควร นะครับแล้วก็เรื่องของการศึกษาอย่างเงี้ยคือ อันนี้ก็ไม่ได้ดูถูกกันนะครับแต่ว่าคือ อย่างไอเรื่องการศึกษาดีมหาลัยดังเนี่ยมันก็มีแนวโน้มว่าเฮ้ยตอนมึงเป็นลูกจ้างเขาอะ มึงน่าจะได้งานดีมาตั้งตัวได้ถูกไหมคือมันตั้งตัวได้ง่ายกว่าคนที่ได้งานเงินเดือนไม่สูงอยู่แล้วแหละนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนเนี้ยเราก็จะเริ่มสงสัยอีกว่าเฮ้ยแล้วสรุปมึงไปเอามาจากไหนวะ ถูกไหมจู่ๆก็แบบพรวดพรวดพรวดมานะครับอันนี้อย่างที่สองเลยก็คือแบบเรื่องเนี่ยแหละเรื่องชาติกำเนิดชาติตระกูลเนี่ยถึงแบบ อะไรเนี่ยที่ขายทองโดนจับเนี่ยคือมันก็ตามตำราแบบเฮ้ยมึง คือมันจะเป็น story แบบจนเหี้ยๆคือผมก็จนนะไม่ได้อะไรแต่จนเนี่ยเรารู้ว่าจะลำบากเราก็ต้องผ่านระบบทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่เนี้ยก็คือแบบปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บแล้วก็แบบมึงก็พุ่งขึ้นมาจากไหนไม่รู้อะนะแล้วตัวการ show off นะนี่อย่างที่3คือถ้าเป็นแนวชักชวนลงทุนเนี่ยจะดูง่ายก็คือว่าโชว์แม่งยันเงินสดไอ้ห่าคือกูถามหน่อยเงินสดอ่ะมึงไม่โอนเอาวะคือแปลกไหมแม่งต้องเอาเงินมากองไว้อ่ะ พวกนี้มันมีวิธีเลี่ยงสรรพากรเยอะมากนะครับแล้วพอทำไป step แบบเนี้ยมันก็จะเป็นไงอ่ะ คนแม่งก็หลงเชื่อทำอะไรวะถึงรวยใช่ไหมมันก็เกิดการเชิญชวนมันก็เกิดการแบบ อย่างเงี้ย ดึงเข้ามาร่วมลงทุนเนี่ยแล้วมันก็คนมันโลภอ่ะอันนี้ก็ต้องส่วนหนึ่งนะคือ คนเรามันมีอคติตรงคนที่รวยแบบมากๆรวยจัดๆขับซูเปอร์คาร์แบบที่แบบชาตินี้กูไม่มีวันซื้อได้อ่ะ เราจะมีแนวโน้มว่า เราจะให้ค่าเขาเกินความเป็นจริงกันอยู่แล้วถูกไหมคือแม่งก็คือคนรวยคือคนดีอ่ะมันก็คือตำเนี้ยอันนี้คือก็ต้องเข้าใจอคติในหัวเรานะมันเป็นเรื่องธรรมชาติแต่คุณต้องมีความขี้เสือกไงเฮ้ยไอ้นี่เฮ้ยมันรวยมันเก่งนะแต่กูเสือกซะหน่อยเฮ้ยมึงทำอะไรวะแล้วมันมีที่มาที่ไปอะไรไหมอย่างเงี้ยคือมันจะเป็นภูมิคุ้มกันที่ดีมากนะครับหรือเช็คหน่อยเฮ้ยมึงชาติกำเนิดมึงเป็นไงมึงจบสถาบันไหนมาคือเอาแค่ไอ้เรื่องสถาบันน่ะแม่งยังมีมั่วเลยเนี่ยไอ้ข่าวที่ว่าเป็นนักการเมืองเนี่ย คือแบบมันเป็นยังไงอ่ะ แบบ ทำให้เราอ่ะ เนี่ยที่เป็นสวเนี่ยที่เป็นข่าวใหญ่เลยอ่ะมันก็เสียความน่าเชื่อถืออยู่แล้วมันฟังดูมันก็แบบอ้าวแล้วคนอย่างนี้มันจะไปเชื่อถืออะไรอ่ะถูกไหมแต่ก็ยังลอยหน้าลอยตาไอ้ก่อนหน้านี้ยังแบบเฮ้ยยัง แบบไม่แต่คนแบบนับถืออยู่เลยอ่ะซึ่งมันไม่ใช่เพราะคนเรามันขาดเรื่องของไอ้ความอะไรอย่างเงี้ยเรื่องของวิจารณญาณนะครับเรื่องของการสงสัยใครรู้นะครับเนี่ยมันก็เลยทำให้โดนหลอกโดนชวนง่าย นะอันนี้เนี่ยก็อยากจะเตือนไว้นะครับ ต่อมาอย่างที่4นะครับก็คือคนที่อ้างว่ารู้จักคนเด่นคนดังหรือว่ามีรูปกับพวก คนดังๆเยอะๆอันนี้น่ากลัวมากนะครับเพราะว่า คือมันก็กลับไปที่เรื่องแรกๆแหละว่าทำธุรกิจอะไรใช่ไหมคือถ้าคนที่ทำธุรกิจที่ต้องเกี่ยวข้องกับคนมีชื่อเสียงอยู่แล้วอ่ะอันนี้ปกตินะครับหรือว่าทำดีลอะไรกับคนใหญ่คนโตอย่างเงี้ย ไม่ได้มีประเด็นอะไรแต่มันจะมีกลุ่มหนึ่งที่แบบว่าเฮ้ยแม่งถ่ายรูป แบบกับคนดังโดยเฉพาะสายราชการ นะครับท่านนู้นท่านนี้จริงๆแม่งคือแค่ไปยืนถ่ายรูปด้วยนะไอ้พวกเนี้ย แล้วก็อ้างว่ารู้จักโอ้โหอันเนี้ยคุณจะเห็นข่าวเยอะมากที่แบบพวกนี้ก็จะมีผลงานมีพอร์ตเนี่ยในการไปถ่ายรูปเป็นหลักแต่ไม่ได้ทำดีลทำเหี้ยอะไรเลยเข้าใจปะ คือไม่ได้ไปค้าขายไม่ได้ไปทำธุรกิจอะไรด้วยแต่มึงแค่แบบไปถ่ายเฉยๆอะแล้วมึงก็จะได้ไปอ้าง ในการไปหา lobbyist ที่มันหรือหา partner ที่มันอยากจะเข้าโครงการอะไรใดๆอ่ะ นะไอ้พวกนี้แม่งก็เสือกไม่เช็คไงว่าไอ้นี่แม่งของจริงเปล่าถูกไหมก็ฟังคำโม้ไปเฮ้ยผมรู้จักคนนู้นคนนี้ท่านนู้นท่านนี้คือไอ้พูดเยอะๆเนี่ยผมรู้สึกว่ามันแม่งพูดทำไมวะ นะมันก็ต้องหวังผลประโยชน์อยู่แล้วอ่ะอย่างเช่นอย่างผมเนี่ยผมอ้างว่าผมรู้จักแม่งวิรมภักดีรู้จักจิราธิวัฒน์รู้จักหาเหวอะไรเจียรวนนท์อะไร ผมพูดไปเพื่ออะไรอ่ะผมก็ต้องเพื่อให้ไอ้คนฟังแม่งเชื่อถือแล้วก็อยากให้แบบมาทำธุรกิจกับผมเนี่ยเหรอ ก็ต้องหวังผลประโยชน์ปะเนี่ยมันก็คือง่ายมากไอ้คนที่ชอบขี้อ้างหรือดูง่ายๆใน Facebook อ่ะคือมึงถ่ายแม่งแบบเป็นร้อยๆคนน่ะแต่ประเด็นคือตัวธุรกิจมึงอ่ะไม่ชัดเจนด้วยนะไอ้พวกเนี้ย แล้วแบบไอ้ห่ามึงก็แบบ ลงลงลงแล้วก็ไปอ้างความน่าเชื่อถือนะไอ้พวกเนี้ยมันจะมาพร้อมกับอีกอย่างหนึ่งเลยคือโปรไฟล์ใน Facebook เนี่ยคือแม่งจะใส่สถาบันเหี้ยอะไรเต็มไปหมดมึงแค่ไปอบรมระยะสั้นเป็นหาเป็นเหวอะไรใบทรงคือยัดแบบทุกอย่างอ่ะ เบอร์ยัดยศอีกเป็นด็อกเตอร์เป็นอะไรเงี้ย คือแม่งก็ต้องดูสถาบันอีกนะไอ้เรื่องแบบด็อกเตอร์เนี่ยนึกออกปะคือไอ้หาคนปกติเนี่ย คนที่แม่งมีชื่อเสียงหรือคนที่รวยจัดๆเนี่ยไม่มีอะไรอย่างนี้นะครับคุณไปดูเขาเรียก taste ดีอ่ะ คุณไปดู IG ไปดู Facebook ไอ้คนแบบบ้านผู้ดีเก่าหรือมันรวยอยู่แล้วอ่ะมันไม่จำเป็นต้องโพสต์ไง แต่ถ้าเกิดคนที่ต้องการผลประโยชน์จากการโพสต์หรืออะไรแอบอ้างแบบเนี้ยจะโพสต์เยอะมาก นะครับซึ่งมันจะบอกตรงนะผมก็เข้าใจนะคือไอเรื่องวุฒิเป็นดอกเป็นหมอเป็นด็อกเตอร์เป็นหาเป็นเหวอะไรเงี้ยมันก็โอเคนะครับแต่ว่า คือ มันก็ต้องดูอีกว่าแบบเราเพื่อใส่เพื่อความน่าเชื่อถืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็มีกลุ่มนึงแล้วกันครับใส่เพื่อแบบ มันจะได้เอาไป โน้มน้าวนะหรือว่าทำให้คนอื่นเชื่อเนี่ยได้มากที่สุดนะครับซึ่งมันก็จะมากับอย่างที่6อ่ะคือโดยเฉพาะเรื่องการทำดีลอ่ะคือคนกลุ่มเนี้ยมาเนี่ยมันจะมาพร้อมกับโมเดลที่แบบพูดนู่นนี่นั่นแบบรู้จักแล้วก็แบบดูคล่องแคล่วดูเก่งนะครับ แต่เอาจริงๆนะทำจริงเนี่ยแม่งเสือกทำไม่เป็นหรอกโดยเฉพาะเรื่องเซลล์อ่ะเพราะว่าอะไรเพราะมันไม่ใช่ของจริงไง อย่างเช่นคุณแบบไปเป็น partner เจ้านี้หรือว่าลองเขาบอกเขาอยากมาขายให้คุณเนี่ยแล้วก็มาช่วยคุณขายใช่ไหม ก็ทำไม่ได้คาดหวังหาอะไรไม่ได้เลยนะครับอันนี้แม้แต่บริษัทใหญ่ด้วยกันน่ะ ยังเป็นเลยนะครับก็คือมันไม่ได้มีผลลัพธ์อะไรเลยอ่ะมีแต่คำโม้ นะ มีแต่โอเคเฮ้ยของเราดีมากนู่นนี่นั่นน่ะสุดท้ายมึงก็ไม่ได้ทำหรอก นะครับคือเรื่องเซลล์มันเป็นเรื่องของแบบ ความน่าเชื่อถือเซลล์อย่างแรกอ่ะถ้าเวลาไปขายอ่ะก็คือแบบ ก็ต้องนัดให้ได้สินัดลูกค้าให้ได้ก่อนถูกไหมเอาแค่มึงนัดให้ได้ก่อน มึงนัดแล้วไงต่อ มึงนัดไอเรื่อง present เดี๋ยวกูจัดการเองเอาแค่นัดแม่งยังทำไม่ได้เลยพวกนี้นะ สรุปแม่งก็ดีแต่ราคาคุย นะครับ เพราะงั้นเนี่ยการทำแนว partnership หรือ dealer อะไรอย่างเงี้ยหาตัวแทนเนี่ยมันก็ต้องหาตัวแทนที่เก่งจริงใช่ไหมเราจะให้สิทธิ์ คนนั้นเนี่ยเราจะต้องเช็คอยู่แล้วว่าเขามีศักยภาพหรือเปล่า ไม่งั้นเนี่ยมันก็จะเป็นผลเสียกับมาที่เรานั่นเองนะครับ มันก็เหมือนกันเนี่ยที่เป็นข่าวล่าสุดแบรนด์ขายตรงเนี่ยคือมันไม่ได้มีการมาตรวจสอบประวัติตัวแทนอะไรอย่างเงี้ยโอเคอาจจะมีการ train อย่างเงี้ยแต่คือดูก็รู้ว่าไอ้รับตัวแทนมาเยอะๆเนี่ยก็คือมึงจะได้เปิดบิลไง ถูกไหมมึงก็แล้วของเนี่ยกูไม่เห็นซักชิ้นเลยว่าแบบเฮ้ยมันจะขายในตลาดหรือดังหรือมี ใครมารีวิวมันไม่มี นะครับ สกินแคร์อาหารเสริมแม่งเต็มตลาดไปหมด มันไม่ใช่ของจริงเนี่ย แล้วสุดท้ายเป็นไง ก็คือแค่แบบชักชวนเชิญชวนให้หาตัวแทนแค่นั้นเองนะครับ เนี่ยมันก็คือจุดจบนะครับของเหตุการณ์หลาย ๆ อย่างในเรื่องของแบบดราม่าตอนเนี้ยเรื่องความน่าเชื่อถือเนี่ย ผมก็ฝากเตือนภัยนะครับ ยิ่งเราเป็นนักธุรกิจเป็นเซลล์อ่ะขี้เสือกเยอะๆจำไว้นะ เสือกเยอะๆมีการ์ดหน่อยนะครับ อย่าไปเปิดรับทุกอย่างพยายามเช็คก่อน คือมันเหมือนการวางท่าของคนรวยอ่ะผมเข้าใจละ คืออย่างคนรวยหลาย ๆ คนนะมันจะมีภูมิคุ้มกันเลยว่าแบบเฮ้ย ถ้าจะเข้าถึงให้ได้เนี่ย มึงต้องของจริงอย่างเงี้ย นึกภาพไหม คือ เขาจะมีการวางตัวที่แบบ คือผมพอเข้าใจแล้วว่ามันไม่ใช่ว่าเขาแบบ act อย่างงี้นะ แต่มันเพื่อเป็นเกราะป้องกันไอ้พวกคนมาหาผลประโยชน์ที่มันไม่ใช่ของจริงอ่ะ มันเยอะ เพราะว่า ลองคิดดิถ้าเรามีตังค์อ่ะ ไอ้เหี้ยรอบตัวแม่งวิ่งมาหาเราหมดอ่ะนะครับ เพราะว่าเรามีเงินไง นะ มันก็ดูง่ายๆนะครับ ตรงเนี้ยนะ ก็ฝากไว้นะครับสำหรับคนที่กำลังสนใจเรื่องธุรกิจนะ หรือว่าแบบอาจจะยังอ่อนพรรษานะกับเรื่อง อย่างเงี้ยเรื่องการที่จะต้องดีลกับใครต้องหา partner นะครับ ผมบอกเลยว่ามันจะช่วยคุณเยอะมาก การหลงเชื่อเนี่ย เสียทั้งเวลานะครับ เสียเวลา เสียความสัมพันธ์นะ เสียตังค์ไม่มีหาอะไรดีเลยนะครับ บอกเลยผมก็เคยโดนนะครับ ไอ้พวกของปลอมแม่งเยอะมาก มันก็ง่ายๆอะกลับมาที่เรื่องแบบจ้างงานก็ได้ เช่นแบบ เราเป็นเจ้าของบริษัท เราจ้างพนักงานขายเนี่ย แล้วมันโม้ชิบหายเลย มันรู้จักคนนู้นคนนี้มันก็อ้างไปเรื่อยอะแต่พอมาทำจริงแม่งเสือกทำไม่ได้นะเยอะนะ บริษัทใหญ่ก็เจอคนแบบเนี้ยนะครับ เอาแค่ให้ไปนัดอ่ะเห็นว่ารู้จักที่นู่นที่นี่มึงก็ทำไม่ได้ เสือกรู้จักแต่พวกปลายแถวด้วย พวกเนี้ยไม่ได้เป็นของจริงนะครับ มันก็เป็นไงอ่ะมันก็ล้มเหลวดิ นะครับ เสียเวลาเสียเงินสุดท้ายก็ต้องไล่มึงออก เสียค่าชดเชยอีกนะ ก็ฝากไว้ครับ แล้วก็พบกับคอนเทนต์กูนี่แหละเซลล์ลาในใหม่พรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ